คือหลังโคการ์เด้นอัปเกรด อุ้ย สควิดเกมมาอีกแล้ว A E I O U เกียร์อะไร เกียร์อะไร ใครเป็นแบบนี้บ้าง เกียร์อะไร วิอะไร อุ้ย อุ้ย แกนมาสเตอร์สปริงเกอร์ แกนมาสเตอร์สปริงเกอร์ขาย แกน ต้องรีบไปซื้อเลยแหละ เฮ้ย แย่ ต้องชนะ ยี่ไร อย่าดันเรานะ ติด ยี่ไร เห็นหน้านกฮูกแล้ว ยี่ไร อุ้ย วอเตอร์แคนขาย เย้ ที่กระโดดมาแล้ว อุ้ย แกนมาสเตอร์สปริงเกอร์แพงเกิน ดีใจมาก เกต yes yes อุ้ย บนบัสซ่อมใหญ่มาก เราสามารถกลับสวนได้แล้ว อุ้ย คนที่เดินได้คือชนะแล้ว ยี่ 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 อุ้ย บลูเบอร์รี่พลาสมา ก็กลับสวนไม่ได้อะ กลับสวนไม่ได้ อุ้ย อยู่อักษิจอบการ์เด้น 10 10 9 8 7 6 ฮ่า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  ขอติดตั้งก่อน ติดตั้งก่อน อุ้ย หายไปแล้ว ไง คือยังไงก็ได้ติดตั้งเลยแหละ นี่คือ Apple Disco Shock Disco เอ้ย หุ่นยนต์มาอีกแล้ว อุ้ย อุ้ย อ้าย จะได้หุ่นยนต์อะไร บอกเลยพัง ไปเลย ทาง ทาง อุ้ย ภูเขาไฟ อย่าบอกว่าเจนโดเป็นคนทำ อุ้ย โตมาโต้ โตมาโต้ อุ้ย อุ้ย มารัวเลย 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 ทั้งคน ทั้งคนขาวก็มา อุ้ย หุ่นยนต์ มาดูกันว่าเจนโดจะมาไหม อุ้ย ตัวเขียวอีเลยอะ อุ้ย นั่นไงว่าละ เจนโดมาจริงอะ นั่นมาอีกแล้ว อุ้ย อุ้ย โลมาริโก้ขาย โลมาริโก้ขาย อย่าเพิ่งพัง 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 โลมาริโก้ขาย โลมาริโก้ขาย เฮ้ย นี่ปะเนี่ย อุ้ย เลเวลแล้วลูกครับ เสียโลมาริโก้ มีตังค์แล้ว อุ้ย สถานะเยอะเลย อุ้ย หายแล้ว หายแล้ว หายไปแล้ว นี่โลมาริโก ได้มาแล้ว โลมาริโกในที่สุดก็ได้ อุ้ย โอ้ย เจ็บแล้ว เจ็บแล้ว สถานะพลาสมา เจนโดสถานะพลาสมา แล้วคือยังไงเนี่ย ไอ้หุ่นยนต์จะหายไปไหมเนี่ย อุ้ย อุ้ย แล้วแฟรี่เป็นคนพูดอีก อุ้ย โคตรเจ๋งเลย รู้จักเขาป่ะ 2 นาทีแล้ว ไม่นะ โอ้ย 3 ทุ่มแล้วนะเนี่ย นั่นไง นั่นไง อุ้ย เห็ด เห็ดแน่เลย อุ้ย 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 มาถึงแล้ว มาถึง มาถึงแล้ว มาถึงแล้ว เดโซมาถึงแล้ว ก็ลาไปก่อน